ครับทุกคน วันนี้ผมเพิ่งจะไปตีผึ้งมา ผึ้ง จากด้านบนนู่นกิ่งนู่นอ่ะ นะสูงมากเลยประมาณ หกเจ็ด เมตรได้ พอดีขึ้นไปคนเดียวแล้วก็ ไม่มีกาตั้งกล้องมีแต่กล้องโทรศัพท์ หลังนี้ก็ เป็นรังใหญ่สุดดูสิเทียบกับมือผมสิ นี่ดูหัวน้ำหวาน รังใหญ่มากตั้งแต่ผมตีมาเนี่ย รังนี้ใหญ่มากจริงน้ำหวานปิดตาสวยมากทุกคนดูสิ โอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก เดี๋ยวผมจะเอาตัวอ่อนเขาออกเนาะ เอาตัวอ่อนเขาออกก็ต้องค่อยๆค่อยๆใช้มือเนี่ยแหละครับ จับออก โอเค นี่ อย่าทำแรงนะครับ ทำแรงเขาจะตกใจเขาจะต่อยเราเอา นี่ ต้องค่อยๆโกย นี่ดูสิ ทุกคนดูสิ รังใหญ่มาก อันนี้เป็นหัวน้ำหวานเดี๋ยวผมจะค่อยๆปาดออก แง้มมาแล้ว หัวน้ำหวาน โอเค ปาดออกอีกด้านหนึ่ง ขอพลิกอีกด้านหนึ่งก่อน โอเค นี่ ปาดออกมา อ๋อนึกว่าโดนซะแล้ว ปาดออก ปาดออก อย่าไปทำเขารุนแรงนะครับ โอ้โห ขอย้ายออกมาจากกลุ่มแม่เขาก่อน โอ้ยใบไม้ทิ่ม ใบไม้ทิ่มรังแล้ว ปาดออก ขอนะครับรังนี้ขอนะ อันนี้ผมขอนะ ก็ไล่แม่เข้าไป ถ้าเหลือน้อยๆเราก็ใช้ใบไม้เนี่ย ปัดๆเขาออกไป เพราะว่า ตัวน้อยเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ไว ค่อนข้างจะไว ดูสิครับ น้ำหวาน โอ้โห ฝ่ามือหนึ่งได้ แยกไว้ก่อน จึ๊บ ผมแยกไว้ก่อน ผมแยกออกจากอ้าวกลับมาเข้ารังอีกแล้ว ขอนะครับขอนะครับ ขอนะขอนะ จิ้วๆส่วนแม่เขา เราก็จะไปปล่อย ในป่าก่อน เดี๋ยวผมเอาไปใส่ต้นไม้ไว้ดีกว่า เอาไปเท่าที่ได้เนาะ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บนึง โอเค นี่ก็ได้แม่เข้ามาแล้ว ผมจะไปปล่อยตรงโคนต้นไม้ดีกว่า เนาะเดี๋ยวเขาจะได้ ไปต่อ โชคดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนคั้นน้ำหวานกันดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะมา ชิมรังผึ้งที่ ผมไปตีได้มานี่ก็จะเป็น ส่วนรังตัวอ่อน เบลเลอร์เลยดูดิใหญ่กว่าหน้าผมอีกเนี่ย ใหญ่เบลเลอร์เลย วิดีโออาจจะมีเสียงรถรบกวนนิดนึงเพราะว่าผมถ่ายอยู่ที่ริมถนนเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำหวาน นี่น้ำหวาน มันแตกอะครับตอนที่ผม เคลื่อนย้ายมาพอดีเอาใส่รถใส่ถุงแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มา มันอาจจะ รั่วซึมไปแล้ว เดี๋ยวกลับด้านกล้องให้ดู นี่ก็จะเป็น ส่วนน้ำหวาน นี่ ส่วนน้ำหวานนะ รังใหญ่มากเลยครับเทียบกับขนาดแขนผมดูสิ ดูสิใกล้เคียงกันเลยอ่ะ ผมบังเอิญได้อีกรังหนึ่ง ขากลับเจออีกรังหนึ่งพอดีเลยครับอันนี้ปิดตาสวยมากน้ำหวาน รังนี้รังแก่แล้วไม่มีตัวอ่อนแต่ว่าน้ำหวานยังเต็มอยู่เลย มันก็เลยไม่พลาดนี่ดูสิครับ ดูส่วนที่เขา รั่วหกออกไปเต็มก้นถุงเลย เดี๋ยวเราจะมาตักชิม ทั้งสองรังดู เดี๋ยว เรา จะมา จ้วงรังให้ดู จ้วงรังเดี๋ยวดูความฉ่ำของรังนะครับของน้ำหวาน นี่ดู โห เป็นยังไงครับ นี่ น้ำหวานน้ำผึ้งเดือนห้า โอ้โห ขอชิมก่อนเลยนะครับ อ๋อ อร่อย อืม น้ำหวานแน่นๆเต็มปาก อืม น้องแมงวันไม่ต้อง ไม่ให้กินด้วย เอาละนี่รังที่สองนะ ดูความฉ่ำ ความฉ่ำของน้ำหวานโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับ อืม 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 สมกับเป็นน้ำผึ้งเดือนห้า เด็ดอย่างงี้ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ มา